ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่น้องตาลสิพาท่านผู้ชมนะคะ มาเบิงอ่าพี่บุญเติมนะคะ พี่บุญเติมบดต้นข้าวโพดให้งัวค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ต้นข้าวโพดนะคะต้นข้าวโพดที่หักฟักออกแล้วนะคะก็สามารถบดให้งัวได้นะคะ นี่นะคะ เป็นอาหารสุดยอดของงัวเลยนะคะ นี่นะคะ พี่เขาก็จะมีเครื่องนะคะ เครื่องคือของแม่น้องตาลนะคะ บด ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ บดง่ายค่ะ นี่ค่ะ ข้าวโพดนะคะข้าวโพดเอาฟักออกแล้วนะคะ งัวกินดีดีค่ะ นี่ ให้กินเลยนะคะบ่ต้องผสมอหย่างอีกเลย ต้นข้าวโพดนี่จะบดง่ายก็หญ้าเนเปียอีกนะคะ นี่ค่ะ อ่าเครื่องก็จะดึงไปโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เป็นเฟืองดึงเข้าไปเลย สถานที่คับแคบไปหน่อยนึงนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเลี้ยงงัวนะคะ ก็ต้องสรรหาอาหารมาให้งัวค่ะ แต่ละมื้อ พี่เขาก็จะเลี้ยงด้วยหญ้าเนเปียนะคะ เลี้ยงหญ้าเนเปีย เลี้ยงต้นข้าวโพด ใบกระถินนะคะ พี่เขาก็จะเอามาบดให้แบบนี้แหละค่ะ แม่น้องตาลถ้ามีต้นข้าวโพดแม่น้องตาลก็บดคือกันนะคะ นี่แหละค่ะ ถิ่มบ่ได้นะคะ เห็นว่าเหลืองๆจังซี่มีประโยชน์นะคะ สามารถใส่เลี้ยงงัวได้นะคะ นี่ค่ะ พี่บุญเติมของเฮานี่ก็เลี้ยงงัวหลายนะคะ เลี้ยงงัวหลายโต สิบกว่าโตค่ะ นี่ค่ะ อ่า ถ้าจะให้ดีก็คือบดใบกระถินกิ่งกระถินนะคะ ยื่นเข้าไปพร้อมกันเลยค่ะ มันก็จะเป็นอหย่างที่ปนมา อ่า คุณค่าทางอาหารบ่ต้องเว้าถึงเลยค่ะสำหรับต้นกระถินนะคะ ใบกระถิน แต่มื้อนี้พี่เพิ่นบอกว่าหาใบกระถินบ่ได้อะค่ะ ก็เลยบดข้าวโพดให้งัวไปก่อน นี่แหละค่ะ สำหรับท่านใดที่มีต้นข้าวโพดแบบนี้ก็อย่าถิ่มนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเครื่องนะคะ ที่สำคัญก็ต้องมีเครื่องบดนะคะ นี่คอกงัวพี่เขาก็จะอยู่ฝั่งนั้นนะคะ นั่นคือคอกงัวพี่เขานะคะ คอกนี้ก็จะอยู่ติดกับบ้านแม่น้องตาลคอกงัวแม่น้องตาลเลยนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลกะนำสิ่งดีๆสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องตาลก็ขอสวัสดีค่ะ